หน้าหมีหนีเที่ยวทริปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินตลาดปลาเจากาจีเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้กันบ้างดีกว่าครับ มาดูปลาหมึกสดๆ ปลาไหลเป็นๆ ปูกล้ามใหญ่ และอื่นๆอีกมากมาย เดินตามพี่หมีมาเที่ยวกันเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปดูกันที่ตลาดปลาเจากาจีครับ ซึ่งเป็นตลาดปลาที่เมืองปูซานเกาหลีใต้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่า ด้านในเลยครับ นอกจากตลาดปลาจะมีปลาหลายชนิดแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีอาหารทะเลทุกอย่างนะครับ กุ้งหอยปูปลานะครับ หอยหายากๆ หอยมือเสือ หอยหวาน ปูม้า นี่ครับ
นี่หอยกระจู
ตัว ไม่ใช่
ใช่
หอยกระจูเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่หรอกก็เดา
นี่ปูม้าครับ สดสัวลาก้าครับ
พี่โกเอามือทาบหน่อยสิว่าใหญ่ขนาดไหน โอ้ยตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
กิโลละ
เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดหมื่นวอน
กิโลละเจ็ดหมื่นวอน ก็ไม่แพงเนาะ
นี่เลยจับกันเป็นๆ ชั่งกันเห็นๆ นึ่งกันสดๆแบบนี้เลยครับ อือหือ ปูตัวใหญ่มากๆ
โอ้
ตัวใหญ่มาก
ยบอกเต็มเลยโอเค ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของตลาดในร่มนะครับ ที่ตลาดปลาเจากาจีเนาะด้านในจะเป็นขายอาหารทะเลสด แล้วก็ปรุงให้ทานเลยเนี่ยอย่างด้านหลังเห็นไหมอ่าตัวใหญ่มากนี่ จิ้ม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  จับกับพี่มาได้ไหม <laughs>
อ่า
โอ้ยน้ำมันพุ่ง
ว้ามันฉี่ครับ
และนี่ก็คือตลาดปลานะครับ ที่เมืองปูซานเกาหลีใต้ บรรยากาศเป็นไง ใกล้เคียงกับบ้านเราไหมแตกต่างเนาะดูสะอาดสะอ้านนะครับที่สำคัญตอนนี้หนาวมากแล้วอ่ะเดี๋ยว โอ๊ตกับจี้กงไปหาอะไรทานอุ่นๆก่อนนะครับ ที่นี่ตลาดที่นี่เยี่ยมเลย พี่หมีกดไลค์
อย่าลืมติดตามหน้าหมีหนีเที่ยวด้วยนะครับ